เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ WarZ FKT ครับผมนะหลายๆคนคงได้ยินชื่อเสียงเซิร์ฟเวอร์นี้มาพอสมควรเลยฮะซึ่งเขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ Survival ที่เปิดมาโคตรของโคตรนานนะฮะอุ๊ย ดูแต่งชุดแต่ว่าคงเทพไม่เท่าเราฮะดูนี่มีเป็นไง มีขวานด้วยนะขวานเพชฌฆาตนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มรีวิว spawn กันนะฮะแล้วก็พาเดินดูแล้วไอ้ spawn รอบๆนะว่ามีระบบอะไรบ้างอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวพาไปลงเล่นหาของกันนะโอเค เกิดมาตอนแรกพบเห็นเกียนติดต่อ GM ได้ที่ทอ 999540000 ครับเฮ้ยชื่อ ทำไมเลขทอมันสวยจังวะโคตรเท่ฮะห้ามฝัดแชทห้ามใช้โปรฮะแล้วก็ เอาเหมือนกัน โอเค อันนี้คือ วิธีการสร้างทีมครับผมทับทีมครีเอทีฟครับทำตามเลยฮะทีมครีเอทีฟ มาเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มาเล่นกันได้ลืมบอกไว้ให้ผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับคุณก็ต้องโหลดก่อนนะเพราะว่าถามว่าถ้าเกิดทำไมถึงเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod ครับผมนะฮะคือมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก plugin เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเวลาเราอัปเดตปืนเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้จะอัปเดตปืนได้เยอะมากครับผมโอเคสวัสดีครับปังคุงครับผมสวัสดีครับ นะ Ender Chest โอ้อันใหญ่เลยเนี่ยใส่ของได้จุใจเลยทีเดียวเชียว รองเท้าเหล็กไม่เอา อันเนี้ย ไม่เอาฮะมันเด็ดกินได้ อันนี้อะไรครับผม อันนี้กฎของเซิร์ฟเวอร์ผมก็มาอ่านกันได้111โอ้โห มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย มีน้ำใจต่อเพื่อนในเซิร์ฟโอ้โหข้อ10ครับผม10 3D ดิบ10 3D ดิบ10ไม่ใช่ละ โอ้ยบ้านี่คือแบบว่าเป็นรางรถไฟให้เราแบบว่าเอารถไฟมาวางแล้วก็นั่งเล่นกันได้นะครับไม่ใช่แล้ว น่าจะมีนะจะได้แบบนั่งวนกันไปวนกันมา เมื่อเวล up จะได้เพชร1อันนะผมนี่ฮะเห็นไหมครับเนี่ย คุณปังคุงเนี่ยเลเวล0อยู่นะครับถ้าเกิดเราไปฆ่าคนเนี่ยเลเวลเราก็จะขึ้นนะครับผมนี่สามารถมาขายได้อันละ 1,000 บาทแล้วก็เอาเงินไปตีนู่นตีนี่ได้เลยนะฮะ ไปซื้อปองซื้อปืนกันนะฮะโอเคอันนี้ VSS Deadbringer ซึ่งเรามีเลยครับนี่ เอาคลิกซ้ายยิงนะครับ M107 ดีกว่า อ้าวกระสุนไม่มีไอ้บ้าเอ้ยอ๋อมีอยู่นี่หว่ากำโอเคผม part นี้เดี๋ยวจะปืนไปลงทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งแอดมินบอกว่าตายของตกทุกยศนะครับผมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะโอเค ทางไป warp โอ้ warp อลังการนะฮะเนี่ย มันมีชี้ลูกทรงลูกศรไปนู่นไปนี่อ่ะ เดี๋ยวค่อยวิ่งไปดูเรามาดู warp ก่อนนะผมมี warp ไปไหนบ้างฮะ warp ตาของตกเดี๋ยวค่อยไปดีกว่า warp ขอเดินดูจุดอื่นก่อนนะฮะจุดอื่นว่ามันมีจุดอะไรบ้าง ภาพเอาไกลกว่านี้ได้ไหม11ได้ไหม หรือว่าได้แค่นี้ช่างมันแล้วกันนะผมโอเคเรามาดูทางหน้านี้ผมมันคืออะไรฮะ อุ้ยยัง ร้านขายของ ไหนของอะไม่เห็นมีเลยนะฮะของยังไม่ขายแล้วมั่งตอนนี้นะโอเคฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง มีทางไปอยู่เว้ยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับ อันนี้อะไรฮะ ร้านซื้อของโอเควิ่งไปเลยครับผม จะวิ่งออกนอกเขตก็ได้ผมแต่ไม่รู้ว่าคุณจะวิ่งไปเพื่ออะไรนะ ผมงงมากเลยแบบนี้แอดมินจะทำใหญ่ไปไหนวะ อาหารก็ไม่มีบ้าเอ้ยตอนนี้แอดมิน AFK ไปแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวก่อน เดินเข้าดงดอกไม้ก่อนแป๊บนึงครับ น่ามีรถไฟให้นั่งนะ ทางใหญ่เหลือเกินหิวเลยแล้วเนี่ยนะโอเคเดี๋ยวผมขอปรับมุมมองภาพให้แบบกว้างๆขึ้นอีกโอเคมีอะไรให้ซื้อบ้างครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะ มีเงินเท่าไหร่วะ มีอยู่$0ด้วยอีบ้า มีกระสุนปืนนะฮะแล้วก็มียา อาหารก็มีแต่ว่าไม่มีอาหารนะไม่มีเงินโอ้โหเสียใจ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นที่จุดวาร์ปเลยผมนะไม่ใช่เล่นที่จุดวาร์ปดิไปเริ่มเล่นที่จุดวาร์ปนะฮะโอเคเจอกันนะผม โอเคมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะผมโอเคครับแล้วก็มาดูตรงจุดนี้ก่อนเลยฮะอันนี้คือยัง ฟาร์มของฟาร์มผีหาเงินเอ้ยอันนี้น่าไปน่าไปแล้วต้องไปหาเงินเพื่อซื้ออาหารก่อนนะครับ อันนี้คือ คาริวูดอ่ะคาริวูดนะครับตายของตกครับผม อันเนี้ย ไปไม่ได้ครับโอเคเราไปดูจุดวาร์ปอื่นนะครับว่ามันมีไปไหนบ้าง อันนี้คือห้องวาร์ปที่1ห้องวาร์ปที่2อ่ะแล้วนี่มันต่างกันยังไงวะ ไม่รู้ต้องหาดูครับผมไป ตายของตกครับผมรู้ฮะรู้ วาร์ปเลยครับจับเอา อาจจะไม่เอากล่องมีนี่ครับ เอาโหมันโดของไปแล้วครับ ยามา ปืนมาปืนมาฮะ ปืนมาเลยครับผมโอเคปืนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นปืน IMI นะฮะ เอายิงกันได้ก็ไม่บอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไม่โดนวะ โอ้โหไม่โดนวะไอ้บ้าเอ้ยอาหารก็ไม่มีอะไรวะ แอดอาหารหมด ผมก็ตายอย่างเงี้ย โอ้โหเฮ้ยเอ้ย แม่งไอ้เหี้ยตอนแรกทำไมยิงไม่ได้วะ โอ้ยโอ้ยไม่มีแอปเปิลทองด้วย แอปเปิลทองมาไงวะ ก่อน เชี่ยเอ้ย what the fuck โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย what the fuck เฮ้ยจะตายไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน what the fuck what the fuck เชี่ยเอ้ยจะตายเนี่ยฮ่า โอ้ย โอ้ยกจะตกเด้เฮ้ย กูหัวร้อนแล้วเนี่ย โอ้ยเบิ้ง โอ้ยกระตุกจังวะ เฮ้ย เออ เออ โอ้ยเย็ดเค แม่งเมื่อกี้ฆ่าเด็กดอกไปแล้วแม่งตายห่าไปแล้วคุณผู้ชม แม่งชอบกระตุกมันเป็นส้นตีนเลยเนี่ยฮะ ให้ห่าคอมนี่โคตรหัวตวยเลยสัตว์เอ้ย แม่งเอานี้ออกก่อนนะผม กระสุนปืนออกมาก่อนนะ กระสุนปืน antibiotic เดี๋ยวกระสุนไปด้านบน นี่แม่งมีแอปเปิลทองแม่งโคตรเกรียนเลยเมื่อกี้ M107 เก็บไปก่อนครับผม IMI ก็ เอาไว้ก็ได้ ไอ้นี่แม่ง damage กากมากไม่เอาครับผมลูกซอง กระโหลกโป้งนะฮะเอามาตา MI พอ แม่ง reload ไม่ได้ด้วย เป็นได้เดี๋ยวไปเอาต้อง reload อย่างนี้เหรอ ต้องยิงให้หมดแม็กก่อนด้วยโอ้คุณพระ M107 นะครับ อ๋อ M107 นี่คือแม่ง reload ไม่ได้แล้วกระสุนแม่งหมดไปแล้วครับ โอเค ทีนี้ Nvidia ค่อยไว้ก่อนแล้วกันฮะ มาขอแค่นี้พอโอเคลุยต่อเลยดีกว่า แม่งเมื่อกี้นี่โคตรหัวร้อนเลยบอกตรง แม่งตายเอาตายเอาไม่ใช่ตายเอาหรอกกระตุกเอากระตุกเอาเลยเนี่ย แม่ง ทรงติงมากโอเคแป๊บนึงนะฮะ โอเคเข้ามาแล้วผมแม่งไปจุดเดิมใหม่เลยไม่ได้จุดเดิมหรอกไปจุดอื่นนะก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าแม่งเดี๋ยวแม่งเจอแม่งเจอโอเค มาว่าตรงนี้ก็ได้ เอาละกล่อง เจอยาครับผม อันนี้ได้แล้วผมได้หมวกเหล็กนะฮะ ดูดิทำไม Rivth28 มี VSS พินิก อย่าร้องเด้อ อย่าร้องเด้เฮ้ยแม่งร้องจังเลยโดนฆ่าไปทีนึงนี่ แม่งร้องใหญ่เลยกูตีนใครร้องถาม คุณไง เดี๋ยวตบหัวแตกเดี๋ยวตบหัวแตกเดี๋ยวตบหัวแตกเลยนะฮะ นี่ antibiotic มาครับผมไม่ร้อง <laughs> นี่ขนาดแม่งไม่ร้องเลยแม่งฝัดมา รวยอ่ะบ้านรวยมีไรบ้านรวยมีไรอ่ะมีไรอ่ะบ้านรวยเนี่ย <laughs> บ้านรวยแล้วมีอะไรบ้างเอานะฮะโอ้โหเดี๋ยว ก่อนแม่งเยอะอย่างนี้เลยเหรอวะโอ้โห แล้วไป <laughs> มีงี้ด้วยส้นตีนเดี๋ยวพรุ่งนี้ แล้วแต่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วแต่เฮ้ย คุณ ลาสดีทอมนะฮะคุณลาสดีทอมแล้วแต่ดิสันโอ้หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนอ่ะเดี๋ยวตบขมับแม่ง ขมับแม่งอ่ะ เมื่อกี้มันก็หัวร้อนไปทีหนึ่งแล้วนะฮะก็ แม่ง กระตุกมากอะแบบแม่งกระตุกจนงงอะถ้าเกิดคุณผู้ชมดูเมื่อกี้แบบว่า จะรู้ดีว่าผมกระตุกขนาดไหนนะฮะบ้านอยู่ไหน เดี๋ยวไปตบเดี๋ยวไปตบ painkiller ครับผมนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ แม่กล่องมันเยอะสะใจดีนี่หว่าแม่งโอ้โหเดี๋ยวของเอาอาหารนะขออาหารไม่ขออะไรมากมากไปกว่านี้ฮะ แมวชุดไม่เอามาเอาคืนไปฮะขออาหารกับกระสุนปืนพอ ไม่ขออะไรมากนะจ๊ะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือแบบว่าจะเน้นแนวแบบว่ากล่องเนี่ยคือมันจะเปิดร่วมกันได้นะครับเช่นสมมติว่ากล่องนี้มี Barrett เนี่ยแล้วคนอื่นมาเปิดไปได้ก็คือ เขาเอาไปเลยนะฮะ แบบว่าเราก็ไม่มีโอกาสได้เปิดอีกนะครับผม โอ้ยอีออฟนั่นมันอยู่ไหนวะผมอยากไปยิงมันเหลือเกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมครับผมจะได้ไปยิงมันนะฮะ ก่อนจะรู้ เฟิร์สตาร์แน็ก จะไปตามยิงให้แม่งหัวร้อนต่อดิ บังอาจทำเราหัวร้อนพอสู้มันปุ๊บมันเราแหลกเลยอะนะ สงสัยแม่งปิงเยอะ ไม่ใช่แม่งนี่เรานี่แหละครับปิงเยอะนะ เฮ้ย อันนี้ครับ อันนี้ครับไม่มี <laughs> กล่องก็เยอะแต่คนมันมาเปิดไปเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวขอวิ่งขึ้นไปด้านบนก่อน แม่งอารมณ์ดีๆอยู่มาเสียเพราะแม่งนี่แหละนะครับโอ้ยตายเถอะพระเจ้า วันนี้ผมก็ซวยทั้งวันเลยเนี่ย กำลังอัพคลิปอยู่เลยต้องมานั่งโอ้โหนั่งอัพใหม่ เน็ตผมก็ช้าใช่ป่ะแล้วเวลาอัพคลิปนี้เมื่อกี้ตอนแรกผมอัพมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยแหละมั้ง กำลังจะเอาคลิปลงครับผมพี่เข้ามาในห้องผมนี่เดินไปเตะปลั๊กไฟออกบึ้มดับเลยต้องมานั่งรอใหม่อีก3 ชั่วโมง โอ้ยตายพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะฮะไม่มีอะไรซวยไปกว่านี้แล้ว อุตส่าห์นั่งอัพคลิปตั้งนานไอเราก็นึกว่าแบบเราออกไปข้างนอกใช่ไหมออกไปข้างนอกแล้วกลับมาบ้านปุ๊บจะได้เอาคลิปปล่อยลงได้เลยนะ พอเข้ามาบ้านปุ๊บแม่ง ต้องมาทำใหม่ไอ้บ้าเอ้ยเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ดาบตีหัวพ่อง นี่ ดาบตีหัวพ่องเว้ย มีอะไรละมีอะไร รู้แล้วว่ามึงเป็นใคร มีอะไร อะไรใครใครน้องมึงนะมารู้พูดมงพูดมึงอะไรอะไรอะไร อะไรฮะ ทืบแม่งเลยเนี่ย <laughs> ดูคลิปอยู่นี่เดี๋ยวโดนตบแน่โดนตบแน่บอกเลยนะฮะบ้านบอกมาเดี๋ยวไปตบให้ <laughs> โอเคอุ้ยโอ้โหยังเก่งเพชรสุดยอดนี่ใครใครใคร ใครครับผมใครครับใครครับใครครับผมใครครับ ต้องถามมันเดี๋ยวพอมันตอบมาแล้วบอกใครถามเถอะ <laughs> โอ้ใครใคร <coughs> ชื่อเห็นเหมือนอะไร ใครถาม <laughs> ใครถาม ใครถามครับ เอาแม่งเอ้าเลย ยังจี้ใครถามแม่งเอ้าเลย <laughs> รั่วเลยครับคุณผู้ชมนะ โอเค มันหัวร้อนแล้วแม่งก็มันดีแบบเหมือนเด็กเกรียนเลยอะนะครับผมโอเค แม่งคงงงเลยอ้าวไอ้แม่งถาม โอ้ยมัน ว่าคุยกับคนนี่แหละนะครับเดี๋ยวกลับสปอนไปยิงมันดีกว่า อยากเห็นแม่งหัวร้อนอีก เดี๋ยว10 วิผมหวังว่าเราจะไม่แหลกอีกนะ เอาแล้วครับโดดไปประตูนี้ฮะ นี่ประตูผีเอามันต้องสุ่มวาร์ปบอกวะ อ๋อไอเรานึกว่าไอ้นี่โอเคมาตรงนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวหวังว่าถ้าเกิดเราโชคดีเราจะได้เจอกันนะผมโลกนี้มันเหลี่ยมฮะไม่ใช่โลกมันกลมนะโลกมันเหลี่ยมเดี๋ยวก็เจอกันไม่ต้องกลัวไอ้น้องพี่บอกไว้เลยนะฮะ ตอนนี้ยาเราแน่นมากคุณผู้ชม อยากไปเจอมันว่ะ TPA ได้ปะวะ TPA ไม่ได้ด้วยถ้า TP ได้เลยปะ ไม่ใช่ TPA ไม่ได้มั้ง TP ได้นะ วาร์ปไปหาถึงที่นะครับบอกเลยฮะ เฮ้ยแถวนี้น่าจะมีคนนะผมริวสัมผัสได้ผมริวสัมผัสได้ฮะ โอเคนี่มันมีเปิดไปแล้ว เบนเดด แถวนี้ที่เราเกิดเมื่อกี้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเหมือนโซนแล้วไม่รู้ โหมีแต่คนมาเปิดไปแล้วอะ แต่ว่าน่าจะเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นะครับเนื่องจากเนี่ยเมื่อกี้มีของหล่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ อะไรวะเอ้ยตรงนี้เราที่เราเปิดเมื่อกี้ด้วยว่ะ สวยมากเกิดที่เดิม จ้าจอร์จมันแย่มาก โอเคเดี๋ยวขอย้ายที่อีกรอบหนึ่งฮะเอาละวะอปจาเฮ้ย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 อันนี้ผมอยากรู้มันคืออะไรวะ คาริบูทนะผมโอเคมาเข้ามาฮะยินต้อนรับครับผม โอ้โหเดี๋ยวมันต่างกันยังไงวะ คาริบูท เดี๋ยวนะคาริบูท เหงา ต้องอย่างนี้ดิคาริบูทเหงาเหงานะฮะอยู่ยังคนเหงาเหงา เอาปืนมาแจกทันทีจะบอกอันนี้มันไม่มีของให้นี่เหรอ ผมใส่น่าจะเป็นแบบ PVP นะคุณผู้ชม โอเคถ้าเกิดมีกล่องให้ฟาร์มนี่จะเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวนะฮะแต่มันไม่มีไงไม่ใช่อะไรฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเปิดกล่องดูว่าผมเผื่อมันจะเปิดได้ ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วจะวางกล่องทำไมตั้งเยอะตั้งแยะวะเนี่ยกล่องก็เปิดไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอยากรู้จังไอ้คนนั้นอยู่ไหนวะ จะไปยิงแม่งต่อ โอเค นี่ไม่ได้ไม่ได้อีกไม่ได้อีกอะไรวะโอเคกลับสปอนครับผมแม่ง เอาละตอนนี้ก็มาเกิดที่เมืองนี้ผมซึ่งแม่งก็ ที่เดิมด้วยเฮ้ยช่างแม่งเลยกันนะ อยู่แถวนี้บ้างก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเราอยากไปอยู่เขตอื่นไม่ใช่วะอ๋อเราเข้าประตูวาร์ปเดิมคุณผู้ชมแม่งเลยมาเกิดอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ทีนี้เรามาประตูแดงครับผมเป็นประตูเสาชิงช้าครับผมไอ้บ้าคนละที่เลยฮะเอ้ยเข้ามาครับผม part นี้ก็บอกเลยครับว่ามีแต่คำหยาบคายแน่นอนนะกูล็อกกูหัวร้อนนะฮะโอเค อันนี้ยังไม่มีใครมาเว้ย ของตก10ฟาร์มของตก10นะฮะตก10หยิบล้านป่ะใช่ตก10หยิบล้านป่ะไม่น่าใช่โอเค จึ๊บ เราอุ๊ย บันไดแห่งสู่สวงสวรรค์นะ ปึ๊บมาเปิดไม่ได้เลยนะตกเจ็บปะ อุ๊ยเจ็บด้วยโถ่เอ้ยนึกว่าจะไม่เจ็บ ถ้าไม่เจ็บนี่โดดลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ยอ่ะ กล่องนี้ก็เปิดไม่ได้ มีขวานด้วยผมระวังไอนะฮะเอ้ยไม่ใช่ระวังเป็นหวัดนะผมเดี๋ยวจามฮะ โอ้โหจะเล่นมุกยังเล่นผิดเลยดูคิดดูสมองมึงไปหมดแล้วล่ะ ลองแบบดีๆเอาอะปึ๊บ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 ไม่ได้เดี๋ยวตายก่อนนะฮะ โอเค โดบยา อยากรู้นั่นอยู่ไหนยังอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราโชคดีเราได้เจอกันแน่ๆฮะ ตอนแรกนี่แม่งเกิดมาแม่งฟันกันไม่ได้ หรือว่ามันเป็นโล่วะเลยฟันกันไม่ได้ครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะฮะ ชึบ เปิดไม่ได้อีก ทุบนี่ออกไปได้ไหม เฮ้ยให้ตายเหอะ ลงมาครับ อาหารขนมปัง ก็พอกินได้นิดหน่อย painkiller อะไรวะไม่ได้เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ว่ะ ไฟได้นะไฟได้นะของเรามีของมันต้องมี ชึบชึบเดี๋ยวลงมาครับ อ้าวแม่งออกไปแล้ว แหมแค่แซวนิดแซวหน่อยแม่งออกเลยโหนึกว่าจะใจเฮ้ย กางเกงครับผมไม่เอาฮะ painkiller ชึบ ไม่มีครับผมออกไปนอกหน้าต่างครับเอ๊ะเป็นห้องห้องนี่หว่ามันเป็นห้อง แล้วในห้องก็ไม่มีของเลยนะโถเอ้ย ห้องตั้งใหญ่กล่องตั้งเยอะ ของไม่มีเป็นไปได้ไงจอร์ดสตาร์แน็กนะครับใครชื่อจอร์ดไม่ต้องตอบนะ <laughs> ตอบไม่ทันแล้วข้างนอก มีอะไรบ้าง สตาร์แน็ก เรียบร้อย ชึบชึบ อันนี้ที่ผมจะเก็บก็คือยากับอาหารนะฮะแล้วก็กระสุนปืนที่เราต้องใช้นะ ไม่มีอะไรมาก ผ่านนี้ฟาร์มอย่างเดียวผมสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้ก็รายละเอียดใต้คลิปเลยนะฮะก็ไปโหลดกันได้แหละ จะโหลดจะเติมเงินเรื่องของคุณเลยนะ <laughs> แต่ผมนี่สายฟรีครับผมนะมีของฟรีใช้ด้วยนะ สุดยอด เอา กล่องตรงนี้มีแต่คนเปิดใช่ปะ ใครเปิดวะ อย่าให้รู้นะไอ้สอง โอเคเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตามถนนนะฮะ หวังว่าจะเจอคนบ้างครับผม พิมพ์ก่อน อยากยิงคนจังเลย นี่อยากยิงคนจังเลยนะฮะนี่มีจุดๆด้วยนะครับ <laughs> หาเมื่อกี้มา กูรู้แล้วมึงเป็นใครสัตว์ แล้วเราตอบอะไรวะใครถามแม่งอ้าวเลย อ้าวแล้วเงียบไปเลย บอกเลยพรุ่งนี้มาล้างแค่ มันเห็นใครบินวะ เฮ้ยมันเห็นใครบินวะ เอ้ย ใครบินวะเฮ้ยใครบินวะ โอเคแถวนี้ว่าเอ้ยผมคิดว่าน่าจะมีคนนะฮะ กล่องเปิดจังมา ท่านี้เอ้ยกระสุนอะไรอะ VSS 20ครับผมดี จะได้มา reload กระสุนปืนเราได้ ตรงนี้มันเป็นเขตอะไรวะเนี่ยดินถล่มเหรอ หรืออะไรหรือตาใบ อ่ะ เอาแล้วผมเราจะเดินเอ้ยเราจะโดดไปเปิดกล่องเรื่อยๆนะฮะแต่อยากยิงคนมากเลยเนี่ย แม่งไม่มีคนกล้าเลยไหม แม่งกล้าแล้วก็ตายนะฮะ เฮ้ย โอเค ชึบสามารถเข้ามาเล่นเลยถ้าเกิดเอ้ยเหมือนนี่เสียงคนเจ็บอะแถวเนี้ย หรือว่าเสียงเราเองวะ สงสัยผมหลอนนะฮะคิดมากไปเองแหละ เหมือนได้ยินเสียงคนตกมาเจ็บด้วยเลย เฮ้ยไม่แน่ว่า อาจจะมีมวลสารพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเนี่ย อ๋อเสียงมันไล่หลังมาเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมขอลอง test เดี๋ยวผมไม่เชื่อฮะ เมื่อกี้มันมีเสียงไล่หลังมาจริงอะ เฮ้ย มันไม่โดน <laughs> จะเจ็บมันเจ็บยากเจ็บเย็นงี้วะเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ๋อหรือว่าเราต้องเปิดกล่องด้วยครับสงสัยน่าจะต้องเปิดกล่องด้วยนะฮะเดี๋ยวขอหาที่ที่มันมีกล่องก่อนเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ <laughs> นี่มันเรามาทดลองอะไรกันวะเนี่ยโคตรบ้าบ้าบิ่นมากนะฮะ เอาลองงี้ก็ได้เฮ้ย เอาเดี๋ยวโอ้โหสวยเลยงานนี้ โอ้โหลงน้ำบางทีผมก็ไม่เข้าใจแอดมินนะเว้ยว่า แอดมินที่ทำเพื่อใครวะเนี่ยทำไมต้องให้เดินไกลด้วยอะ ไม่เป็นห่วงแม่งไม่เป็นห่วง member เลยเนี่ย ทำให้เดินไกลโอ้โหสงสัยคิดว่าคนขยันเดินมากนะฮะเขาช่างเขาเหอะ <laughs> เราเล่นไปนะ map นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะฮะ map เขียวอะพักเขียวนะฮะ ฟึบพักเขียวจะลงโลกอ่ะ ไม่ drop เลยไม่มีคนเปิดนะแต่ไม่ drop มีปืนแต่ไม่เอาฮะมาสดะกาก damage ไม่เท่า IMI เลยฮะ อยู่พักเขียวพักเขียว พักเขียว อันนี้ให้เก็บแอปเปิลไหมเนี่ย <laughs> นึกว่าเซิร์ฟอาม่าไม่ใช่โอเค เอ้ยอย่าหลบอ้าว อย่าบอกแอดมินมองไม่เห็นเลยไม่ได้เซตกล่อง <laughs> สงสัยเป็นงั้นฮะ .50 BMG รองเท้า หรือว่าอันนี้มันจะเป็น map แบบว่าให้คุณไปหาของ map นี้ map นี้ ถ้าเกิดไปผิด map ก็คือคุณจะไม่เจอคนอื่นเลย หรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แน่เลยครับผมนะสำหรับคนที่ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ map มาฟาร์มกันได้ แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยจะอยู่ map ไหนอ้าวเดี๋ยวมา map ม่วงแล้ว อ๋อคือมันย้าย map ได้ใช่ไหมสรุป ไม่ใช่ map สิเขาเรียกว่าเขตแล้วกันนะเป็นเขตม่วงเขตชมพูอะไรเงี้ยอ๋อก็จะได้แบบไม่พูดได้ว่าคุณอยู่เขตไหนอะไรประมาณนี้ครับผมจะได้ไปถูกนะฮะ อ๋อ เข้าใจคิดดีแหมแอดมินนี่ใช้ได้เลยเนี่ย ฉลาดคิดนะฮะ ไม่โง่เหมือนผมเลย <laughs> ผมนี่โคตรโง่ดักดานนะ เฮ้ยคุณแล้วตรงนี้เหมือนเคยมาอยู่นะฮะเนี่ยเฮ้ยแอปเปิลทอง เยี่ยม แอปเปิลทองจ้า กระสุนจ้าอันเนี้ย อาหารนะ ไม่มีฮะว่างเลยนบ I like item มันไม่มีซอมบี้ให้เรายิงเลย นี่หมายสี่เนี่ยลูก นะไม่ใช่ GTA นะครับ เดี๋ยวไปชาวล็อกครับผมชาวล็อก เป็นไงเป็นไง ยิงได้วะ ยิงไม่ได้นะครับ คนนี้ออกเกมแล้ว น่าเสียดายเนี่ย เราจะไม่ได้ร่วมไฟกันเลยเอ้ยเราเพิ่งยิงเขาไปไม่ใช่เหรอวะ ได้ยิงว่าลืมไปแล้ว สงสัยลืมนะฮะสงสัยจะลืมกินผักเอ้ยไม่ใช่ลืมกินผักดิสงสัยจะกินผักมากเอ้ยน้อยไปหน่อยนะฮะ ไหนๆก็นี่ไม่ได้อีก ทำไมแอดมินเขาไม่ยอมเซตกล่องไว้ข้างในวะ ผมไม่รู้อะไรด้วยเบย โอเคเราออกไปฟาร์มของต่อนะฮะเราจะลองเดินไปมั่วๆซั่วๆครับผมโอเค ถ้าเกิดเราเจอเบคอนขึ้นไปบนฟ้านั่นแหละแปลว่าเราเข้าสู่เขตนั้นแล้วฮะจะลองเดินมั่วๆดูครับผม ถ้าเกิดไม่เจออะไรค่อยกลับนะฮะ เดินไปครับผม ต้นไม้นี่สวยดีนะเนี่ยฉันเจอน้ำด้วย ให้ตายเถอะฉันไม่เจอเบคอนเลยอ่ะเบคอนไม่กินนะกินบ้านป้าดิครับ โอเค เฮ้ยเจอเกาะแน่นอนอย่างนี้ใช่แล้วใช่แล้วจำได้แล้วจำแบบนี้ได้เว้ยโอเคเราว่ายน้ำ ตกใจเสียงว่ายน้ำตัวเองครับผมตอนนี้ก็คือเขตสีขาวนะฮะไม่ใช่เขตสีเขียวนะอย่าเข้าใจผิดนะครับโอเค ว่ายตรงไปฮะ เลยเลื่อยมาเลียงเลียงแล้วเอาหัวฝ่าเตียงเอาขาผาดบา ไปเด็ดมาแต่ละคนคงสังเกตโอ้โหริวแม่งร้องเป็นแต่เพลงนี้เหรอเออก็ร้องเป็นแต่เพลงนี้มีอะไรปะ ให้ร้องเพลงเยอะเลยนะครับแต่เพลงก็เสีย <laughs> ไม่ใช่ร้องเพราะหรืออะไรหรอกนะฮะ ทูน่าชุบๆกินต่อฮะ ทูน่าโอเคเพิ่มถือว่าใช้ได้นะครับเพิ่มตั้ง5หน่วยนะครับ โอเค ชึบ bandage ฮะ ถามว่าปืนทำไมผมไม่เอาครับปืนแม่ง damage เท่าๆกันเลยฮะใช้กระบอกเดียวก็พอเอาโอ้โหนี่ขนาดกูไม่เอานะเนี่ยโคตรเยอะ อุ้ยเหี้ย สตาร์แน็ก ส่วนใหญ่ที่ drop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืน snipe เอ้ยไม่ใช่ปืน snipe เป็นปืนกลนะครับแล้วก็กระสุนปืนอาหารนิดหน่อยแล้วก็ยานะครับผมแต่ว่า ของที่หายากที่ผมบอกเลยครับว่าคือ sniper ฮะแล้วก็อาหารนะครับเป็นสิ่งที่หายากพอสมควรเลยนะ มันไม่ได้เชิงยากหรอกมันจะเป็นแบบว่า สมดุลนะผมนะฮะไม่เยอะจนเกินไปจะได้ไม่ล้นนะฮะ ผมนั่งฟาร์มของมาตั้งนานแล้ว <laughs> ได้ของมาแค่นี้เองอะดูดิ เนี่ยไม่รวมปืนนะฮะ bandage หมวก ของงี้ดีกว่าที่เจอง่ายคือรู้ไหม ที่เจอง่ายคือชุดนะผมเนี่ยชุดแม่งเจอง่ายมากนะครับ ไอ้เมื่อกี้ไม่มีแต่ชุดไม่มีกระสุนปืนนะฮะ มาสดะ ปึ๊บอ้าวไม่มีเลย ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ ขอไปฆ่าทีเหอะพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นะฮะ โอ้ย motel กับ hotel ต่างกันยังไงผมไม่รู้ฮะไปหากันเอาเองแล้วกัน <laughs> เราโง่จากตาลไงกระทะ นะครับเฮ้ยโอ้โหนึกว่าเจอชื่อคน เมื่อกี้นี่เวอร์เลยเนี่ยเจอไอ้นี่ควันที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยนึกว่าชื่อคน นึกว่าจะได้ไฟแล้ว อยากไฟมานานแล้วเนี่ยอันนี้คือห้องอะไรครับเนี่ย ห้องหยาง ห้องหยางเนี่ยอ๋อห้องสมุด มีกล่องวะ มีกล่องอ๋อนี่ไง เปิดไม่ได้ด้วย เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรสักอย่างครับ ลองฟังฮะ ไม่มี โอ้โหแล้วตอนนี้หูมไปเลยวะเนี่ยหูมจะกลายเป็นไอ้นั่นนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้นั่นอะไรก็คือคุณก็ไปคิดกันเอาเองนะครับผม มาเอาแต่ยาโดแต่ยา อยาก fight กับไอ้นั่นมากเลยก่อนจบคลิปเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้ fight แล้วรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ชอบกลโอเคปีนขึ้นไปครับผมเนี่ย เผื่อจะมีคนอยู่แถวนี้จะได้ fight ได้ ไม่ fight หรอกดักยิงกันแหละ มองไม่เห็นอีกกำเบยนะครับโอเคโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมโอเค ไม่ได้ยิงคนก่อนจบคลิปเลยนะครับไปแล้วครับ